วันลอยกระทง พูดตามดิฉันนะคะฉุยเติงเจีย แปลว่าวันลอยกระทง แปลว่า พูดตามดิฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะฉุยเติงเจีย แปลว่าวันลอยกระทง สามารถพูดเป็นประโยคได้ดังนี้ค่ะ จินเทียนชื่อสุยเติงเจีย แปลว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทง พูดตามดิฉันนะคะ จินเทียนชื่อ สุยเติงเจีย แปลว่าวันนี้เป็นวันลอยกระทง พูดตาม พูดตามดิฉันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จินเทียนชื่อ สุยเติงเจีย วันนี้ดิฉันจะมาร้องเพลงวันลอยกระทง